ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงการใช้งาน gradient gradient เป็นชุดของเครื่องมือแล้วก็คำสั่งที่ใช้ในการไล่ระดับสี เครื่องมือที่เกี่ยวข้องก็จะมีตัวนี้ครับ เครื่องมือ gradient tool แล้วก็จะมี panel gradient ซึ่งเรียกใช้งานได้จากเมนู Windows แล้วก็เลือกคำสั่ง gradient นะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่เราจะใช้งาน gradient นะฮะแล้วก็เริ่มต้นเหมือนกับการระบายสีทั่ว ๆ ไปนะฮะเริ่มต้นจากการวาดวัตถุขึ้นมานะครับหนึ่งชิ้นก่อนนะครับ ปกติแล้วเราสามารถเรียกใช้งาน gradient ที่มีอยู่ในแผงของ swatch ก็ได้นะครับ ก็จะมี gradient อยู่ตรงนี้ประมาณ 2-3 แบบให้เลือกนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยน panel ตรงนี้เป็นให้เป็น gradient swatch ก็ได้นะครับเลือก show gradient swatch นะครับก็จะมี gradient ที่มีอยู่แล้วนะครับ อาจจะเลือกสักหนึ่งแบบในนี้นะครับทีนี้ถัดมามาดูในส่วนของเครื่องมือ gradient นะฮะเครื่องมือตัวนี้เมื่อเราคลิกเข้าไปในวัตถุที่มี gradient เนี่ยก็จะแสดงเส้นนี้ขึ้นมานะฮะเส้นนี้คือแถบที่จะแสดงการไล่ระดับสีจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จุดสิ้นสุดของการไล่ระดับสีนะครับ ก็จะมีจุดที่ควบคุมจุดเริ่มต้นของสีที่1นะฮะแล้วก็จุดสิ้นสุดอันนี้อย่างกรณีนี้มันมี 2 สีนะครับก็จะมีขาวกับดำก็ตรงนี้ก็จะแสดงสีขาวว่าสีขาวจะเริ่มตรงไหน แล้วก็จะไปค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำที่ตรงไหนนะครับ มีจุดที่แสดงจุดกลางของการไล่ระดับสีนะครับ ว่าจะให้ค่อนไปทางไหนก็ได้ อย่างเช่น ให้สีดำเยอะก็ลากมาทางสีขาว ให้สีขาวเยอะก็ลากไปทางสีดำแบบนี้นะครับ หรือว่าปกติเขาจะอยู่ที่ตรงกลางนะครับ Panel อีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับการใช้งาน gradient ก็คือ panel ที่ gradient อยู่ในเมนู Windows นะครับ เลือกคำสั่ง gradient นะครับ เพื่อโชว์ panel ตัวนี้ขึ้นมา ในนี้จะมีอันแรกนะฮะก็คือแสดงสี gradient ที่เราเลือกเอาไว้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นประเภทของ gradient gradient จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ ก็มีแบบ linear ก็คือไล่เป็นเชิงเส้นแบบนี้ ไล่เป็นเส้นตรง แบบที่ 2 จะเป็นแบบ radial ไล่เป็นรัศมีของวงกลมนะครับ แบบที่ 3 จะเป็นแบบ free form free form นี่จะเป็นการไล่โทนสีโดยที่มีจุดของ gradient อยู่หลาย ๆ จุด คล้าย ๆ กับการมีจุดกำเนิดสีหลาย ๆ จุดบนภาพนะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มได้ลดได้ แล้วก็ย้ายได้อย่างอิสระนะครับเดี๋ยวดูทีละประเภทครับ แบบแรกคือแบบ linear gradient linear นี่จะเป็นการไล่ระดับสีแบบเส้นตรงนะฮะ ใน option ของ gradient ก็จะมีตัวเลือกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแท่งที่แสดงว่าจะไล่สีอะไรบ้าง ไล่จากสีไหนไปสีไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็เป็นขาวกับดำนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะอย่างเช่น ตรงนี้เราต้องการเปลี่ยนเป็นสีอื่น วิธีก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปที่จุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกของสีให้เลือก เราจะเลือกผสมสีแบบ CMYK จากแท่งนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น CMYK slider เอาไว้สำหรับเลื่อนเปลี่ยนระดับสี หรือจะเลือกจาก สีที่มีอยู่ใน swatch ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการเก็บตัวอย่างสีจากในรูปภาพก็ได้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็น color picker นะครับ อันนี้เราก็เลือกสี สีใดสีหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันครับ นะก็คือพอเราคลิกก็จะเป็นการเปลี่ยนมาเลือกตัวเลือกของสีฝั่งนี้ก็จะมีเราจะเปลี่ยนสีจากตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิกที่นี่ก็ได้ ก็จะเป็นการเรียก color picker ที่ใช้ผสมสีของระบบขึ้นมานะครับ หรือจะดับเบิลคลิกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกเหมือนแบบเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้สมมติว่าเราเลือกเป็นสีม่วงนะครับ เรียบร้อยนะฮะส่วนถัดมาข้างล่างอาจจะเป็นส่วนที่แสดง opacity ก็คือระดับความทึบแสงของสีนะครับ ความทึบแสงอย่างเช่นถ้าเราเลือกแบบ 10%เนี่ย อันนี้เขาจะโปร่งทะลุเห็น object ที่อยู่ข้างหลัง opacity เลือกความทึบของสี ถัดมา location ก็คือตำแหน่งว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือแบบเดียวกับที่เราใช้ลากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ที่เราลากตรงนี้ตรง location ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เป็นการกำหนดว่าต้องการให้สีเนี่ยกินพื้นที่กี่เปอร์เซ็นต์ของแถบ gradient ทั้งหมดนะครับ ถัดมาเป็น angle ก็คือองศาการเอียงของแกนที่ใช้ในการไล่ระดับสีนะฮะทั้งการเอียงและก็ location เนี่ยเราใช้การลากได้เหมือนกันครับ เราเริ่มต้นลากแกนของ gradient ไปทางไหน ทิศทางของสีการไล่ระดับสีก็ไปทางนั้นนะครับ แล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งก็คือการกลับด้าน กรณีของ linear เนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่สำหรับไอ้ปุ่มนี้นะฮะแต่เดี๋ยวจะให้ดูมันจะมีผลกับการไล่โทนสีแบบที่ 2 ก็คือแบบ radial นะครับเดี๋ยวลองดูเลือกเป็นแบบ radial แบบ radial ก็จะคล้ายๆกับแบบ linear นะครับก็ไล่แต่ว่าคราวนี้เราจะไล่เป็นวงกลมเป็นรัศมีวงกลมออกไป โดยที่มีจุดกำเนิดอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ สีทางด้านซ้ายนี่จะเป็นสีที่อยู่ตรงกลางของรัศมี ส่วนสีทางด้านขวาก็คือสีที่ออกไปนอกรัศมีนะครับ ตัวปุ่มควบคุมนี้ก็ทำให้แกนของสีเริ่มต้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้ หรือว่าในทางตรงข้ามก็คือเราอยากให้สีฝั่งปลายทางเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์มากหรือน้อยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตรงกลางของระดับสีว่าจะให้มากหรือน้อยนะทุกการไล่ทั้งแบบ linear และแบบ gradient เนี่ยคุณสามารถเพิ่มสีกี่ระดับก็ได้นะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างที่เราต้องการเพิ่มสีตรงนี้เข้าไปอีกหนึ่งสีนะฮะก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงแกนของที่แสดงแถบ gradient ตรงนี้ก็ได้ หรือจะชี้ตรงนี้ก็ได้นะฮะจะสังเกตว่าพอมีเครื่องหมายบวกปุ๊บเราคลิกไปเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มจุดขึ้นมาหนึ่งจุด เพื่อที่ให้เราเลือกสีเพิ่มได้หนึ่งสียกตัวอย่างเช่น สมมติว่าตอนนี้เราเลือกเป็นอันนี้นะครับก็จะมีการไล่ระดับสีเป็น 3 สีนะครับถ้าต้องการลบก็คลิกที่จุดที่เราต้องการลบแล้วก็กดรูปถังขยะ delete ตรงนี้ก็ได้นะครับ รายละเอียดในส่วนของ gradient แบบรัศมีเนี่ยหรือแบบ radial เนี่ยนะครับยังสามารถที่จะเลือกรัศมีของการไล่ระดับสีมันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นวงรีอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือเราอยากให้จุดกำเนิดมันค่อนไปทางไหนก็ได้นะครับด้วยการลากที่จุดเริ่มต้นของสีเนี่ยให้มันไปอยู่ตรงไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางของวงกลมเสมอไปนะครับอันนี้มันก็จะค่อนไปทางด้านใดด้านหนึ่งของวงกลมได้นะครับมาถึงปุ่มนี้ที่เราติดค้างไว้เมื่อกี้นะฮะก็คือปุ่มสลับจุดกำเนิดสีถ้าเราคลิกตรงนี้ก็จะกลายเป็นว่าสีม่วงมาอยู่ฝั่งนี้และสีชมพูไปอยู่ฝั่งปลายทางแทนจุดเริ่มต้นเป็นสีม่วงจุดปลายทางจะเป็นสีชมพูนะครับเป็นการสลับ ประเภทของ gradient อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ free form นะครับโดยที่ก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทย่อยลงไปอีกก็คือแบบ point กับแบบ line นะครับ ในแบบแรกเราจะมาดูแบบ point หรือว่าแบบจุดกันก่อน point ก็คือมีการแสดงสีแบบเป็นจุด จะเป็นการไล่ gradient ที่มีจุดกำเนิดสีหลาย ๆ จุดนะครับ ซึ่งแล้วแต่ละจุดเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนหรือว่าเลือกสีให้ต่างกันได้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีที่จุดไหนก็ดับเบิลคลิกที่จุดนั้นครับพอดับเบิลคลิกที่จุดนั้นจะมีตัวเลือกสีให้เลือกนะครับ ก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน แบบเดียวกันกับ linear แล้วก็ radial นะครับ จุดนี้ต้องการเปลี่ยนสีดับเบิลคลิกเช่นกันครับเราต้องการสมมติสีชมพูนะครับ ถ้าเราต้องการปรับให้รัศมีของสีตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับก็สามารถลากได้ที่จุดปรับรัศมีตรงนี้นะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้เข้าไปเนี่ยก็จะปรับได้ถ้าต้องการเพิ่มจุดในการไล่สีก็คลิกไปตรงที่ว่างครับ จะสังเกตว่ามีเครื่องหมายบวกแล้วเราคลิกเข้าไปนะครับแล้วมันคลิกตรงนี้สมมติว่าอยากต้องการให้เป็นสีขาวนะครับ ถ้าเราขยายรัศมีออกมามากเนี่ยมันก็จะเหมือนกินพื้นที่ของสีอื่นเข้าไปมากนะครับ
เหมือนปล่อยพลังอันนี้พลังเยอะนะครับทางนี้ก็ปล่อยพลังปล่อยพลังน้อยๆนะครับสีขาวพลังเยอะกว่าคือถ้าพลังเยอะพลังเยอะเจอกันก็จะเกิดเส้นตัดตรงนี้ที่เข้มมากนะครับแต่ถ้าเกิดต่างคนต่างพลังน้อยๆนะครับ
อันนี้เราจะเพิ่มกี่จุดก็ได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการนะครับอย่างเช่นจุดนี้ไม่ต้องการแล้วเราก็คลิกที่จุดนั้น แล้วก็คลิกที่ปุ่ม delete stop ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็คล้ายๆกับ gradient แบบอื่นๆนะฮะก็คือจะมีปุ่มให้ delete stop นะครับเปลี่ยนสีได้ระบายสีได้นะครับ opacity ก็มีเหมือนกันในที่นี้ก็เป็นการโปร่งแสงนะครับ ถ้าต้องการให้มันโปร่งแสงก็เลือก opacity ที่ต่ำส่วนการปรับรัศมีตรงนี้ก็จะสัมพันธ์กับตัวเลขตรงนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 0% นะก็จะเป็นการไล่สีแบบนุ่มๆนะครับ รูปแบบของ Freeform Gradient แบบที่ 2 ก็คือแบบลายหรือว่าแบบเส้นนะครับเวลาใช้งานเราก็จะเลือกตัวเลือกนี้ตัวเลือกลายใน panel ของ Gradient หลังจากนั้นเนี่ยเราพอเราคลิกนะครับที่แต่ละจุดเนี่ยก็จะมีเส้นโค้งที่เชื่อมนะแต่ละจุดนะครับ การไล่สีก็จะไล่ไปตามเส้นพวกนี้นะครับเราไม่ต้องการหยุดเพิ่มจุดก็ให้กด Escape คราวนี้เดี๋ยวเราจะลอง ปรับ สีในแต่ละจุดครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Freeform Gradient แบบลายนะครับ ถ้าเราต้องการเก็บสี gradient นี้เอาไว้ใช้งานในครั้งต่อไปนะฮะโดยการเก็บไว้ที่ swatch นะครับ ก็ทำได้ด้วยการอันดับแรกพอเราตั้งค่า gradient ต่างๆ เสร็จนะครับ เป็นสี gradient ที่เราต้องการแล้วเราก็เลือกวัตถุที่เราทำการระบายสี gradient ไว้นะครับ แล้วก็เปิด panel ที่ชื่อ swatch ขึ้นมานะฮะถ้าไม่มีตรงนี้ก็ไปที่เมนู Windows นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ swatch คลิกวัตถุที่เรา gradient ไว้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ new swatch นะฮะกดที่ปุ่ม new swatch ตอนนี้ก็จะขึ้นมาให้เราตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ อันนี้การตั้งชื่อก็เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องไม่ซ้ำกับ swatch ที่มีอยู่แล้วนะครับ กดโอเคแล้วก็จะได้ swatch ตัวใหม่ที่เป็นค่าสีที่เราต้องการนะครับ ในครั้งต่อไปพอเราวาดวัตถุเนี่ย เราต้องการใช้ค่า gradient นี้เราก็คลิกที่ swatch ที่เพิ่มได้นะครับเดี๋ยวลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเช่น
อันนี้เอาเป็นแบบ radius บ้างนะครับก็ไปที่คลิกที่วัตถุที่เราต้องการนะครับแล้วก็เลือกกดปุ่มอันนี้ก็ตั้งชื่อครับ P V R R ก็ radius นะครับแล้วก็ อย่างเช่นกันชื่อนี้จะตั้งว่าอะไรก็ได้ครับ
อันนี้ก็จะมี gradient เพิ่มขึ้นใน swatch ให้ใช้งานนะครับ